ท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีเมษในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงของเดือนธันวา ก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นั้น เรามาตรวจดูดวงชะตาราศีของท่านว่าเป็นอย่างไรภายในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของดวงดาวต่างๆในช่วงนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่หลายสิ่งหลายอย่างจึงทำให้ชาวราศีเมษนั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ในช่วงนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาของท่านว่าเป็นอย่างไรในช่วงนี้ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านยังอยู่ในจุดยืนที่ดีจิตใจท่านก็มีความสุขท่านอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ท่านจะได้ คิดอะไรทำอะไรในช่วงนี้จะได้สมดังใจที่ท่านมุ่งมา่และปรารถนาท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่มีโชคมีลาภในด้านของการเงินการทอง ในช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภในเรื่องของศัตรูคู่แข่งในช่วงนี้ก็จะไม่มีเขาอาจจะแพ้ภัยไปในตัวเขาเองจะไม่มีปรากฏให้เราได้ เห็นหรือให้เราได้รับรู้ แต่ในเรื่องของการเงินการงานในช่วงนี้ท่านจะ อุดมสมบูรณ์ท่านจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น กับตัวของท่านถ้าหากว่าท่านจะประกอบกิจการ ในด้านของการค้าขาย ก็จะมีผลกำไรเกิดขึ้นเป็นอย่างดีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่บ้างในช่วงของเดือนที่จะเปลี่ยน ในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้ท่านระวังเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินการทอง อาจจะติดขัดท่านจะลงทุนอะไรบางครั้งทุนก็หายกำไรก็หด หมดไปในช่วงนี้บางท่านนั้นถึงกับเลิกกิจการ ในเรื่องของการค้าขายหรือว่าการลงทุนอะไรในช่วงนี้บางท่านก็ต้องละเว้นหรือว่าหยุดพักหยุดพักไว้ก่อน การทำมาหากินในช่วงนี้ก็มีเพียงพอกินพอใช้ไม่เหลือเก็บไม่เหลือฝากบางท่านนั้นก็มีกินมีอยู่แบบปานแบบปานกลางไม่อุดมสมบูรณ์เท่าไรนักในช่วงที่ดวงดาวต่างๆนั้นมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนอยู่ในช่วงนี้ แต่ต่อมาอีกระยะหนึ่งพอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราคม ซึ่งตรงกับวันที่สองเดือนมกราคมจะมีดาวพระพุธนั้น ย้ายเข้าสู่ในราศีธนู ต่อไปนี้ท่านจะมีโชคมีลาภอีกแต่หากท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยันขันแข็งขยันขันแข็งทำอะไรก็มีความภาคเพียรในเรื่องของการทำงานการทำมาหากินนั้น ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าตั้งอกตั้งใจ ทำแล้วก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับท่าน ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าขยัน ทำอะไรก็จะมีคนคอยให้การสนับสนุนท่าน ในช่วงนี้ท่านจะเป็นคนที่เรียกว่าอดทน เป็นคนที่ชอบพึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ชอบพึ่งพาอาศัยใคร ท่านทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรมักจะมีความสำเร็จด้วยตัวของท่านเองทั้งนั้น งานที่ท่านทำนั้นก็ถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เรียกว่าชาวราศีเมษนั้นทำอะไรในช่วงนี้ จะไม่ติดไม่ขัดจะมีผลงานที่พึงพอใจอย่างมาก จึงทำให้ท่านนั้นมีฐานะที่ดี จะทำอะไรในช่วงนี้ก็มีความสำเร็จ จึงเป็นงานเป็นเงินเกิดขึ้นมาในช่วงนี้ การงานการเงินถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกัน พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราคม ในช่วงของกลางเดือนนี้นั้น ก็ถือว่าเป็นเดือนที่แข็งแกร่ง ในเดือนนี้จะทำอะไรก็จะดี จะมีโชคมีลาภ แต่เป็นเดือนที่แข็ง โดยมากนักนั้นจะเกิดเหตุบ่อยครั้ง บางสิ่งบางอย่างนั้นจะเกิดเกิดเกิดเหตุ ขึ้นโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัว บางทีก็หนักบ้าง เบาบ้าง และแต่จะเกิดขึ้นในแต่ละครั้ง แต่ชาวราศีเมษนั้น ก็ถือว่าในช่วงนี้ดวงของท่านยังดี ยังแข็งแกร่ง จึงจะมีแต่โชคแต่ลาภเข้ามาหาท่าน สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะผ่านเลยไป ส่วนสิ่งไหนที่ดีก็จะเข้ามาหากับชาวราศีเมษทั้งนั้น ในช่วงของเดือนมกราคม ตั้งแต่ในช่วงของต้นเดือนนี้นั้น ที่มีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีธนู อันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างบอกได้เลยว่าชาวราศีเมษจะประสบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของสายการงานไม่ว่าจะเป็นงานอะไร งานหนักงานเบางานเล็กงานใหญ่ อันนี้ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านและท่านก็จะทำได้ด้วยดี โดยที่เรียกว่าท่านมีประสบการณ์อยู่แล้ว การงานก็ถือว่าไม่ยากกับตัวของท่าน การงานก็ดีการเงินก็จึงมีตามมา เพราะฉะนั้นการทำมาหากินของชาวราศีเมษในเชือกในช่วงของเดือนมกราคมนี้ถือว่าดวงของท่านโดดเด่นอย่างมาก ในเรื่องของโชคลาภก็มี ในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเสี่ยงทาย หรือจะเสี่ยงเสี่ยงซีก็แล้วแต่ท่านจะมีโชคมีลาภอยู่ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมาอยู่ในจุดยืนที่ดีแล้วชาวราศีเมษต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สิบสี่จะมีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้ราศีเมษก็ต้องระมัดระวังไว้บ้าง บางเรื่องบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่ได้ทันรู้ตัวหรือไม่ได้ทันตั้งตัว ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้เตรียมไม่ได้พร้อม จึงเกิดเรื่องเกิดราวขึ้นได้อาทิเช่นท่านถ้าหากว่าทำงานอยู่รวมกันหลายคนอันนี้ให้ท่านระวังในเรื่องการเถียงหรือว่าการมีปากมีเถียงกันในช่วงนี้บางครั้งนั้นเรื่องงานนั้นจะไม่ลงตัวงานยากงานลำบากก็มีท่านจะหาที่ปรึกษาได้ยากเพราะว่าในแต่ละคนนั้นคอยชิงดีชิงเด่นกันเพราะฉะนั้นในท่านระวังในเรื่องของการทำงานส่วนรวมในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ยี่สิบ ของเดือนมกราคม อันนี้จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีมังกร อันนี้จะมาอยู่ในราศีเดียวกันสองดวงนั่นก็คือพระอาทิตย์กับดาวพระพุธจึงทำให้ชาวราศีเมษเมษนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดชาวราศีเมษในช่วงนี้จะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองมีคนคอยประคับประคองให้กำลังใจท่านท่านจะทำอะไรในช่วงนี้ก็ถือว่าดีมากๆในด้านของการลงทุนอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านจะขายของหรือว่าลงทุนในเรื่องของการเกษตรกรรมหรือเกษตรกรก็แล้วแต่ท่านจะทำได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะ ขาดเงินขาดทองในช่วงนี้ก็สามารถขอหยิบขอยืมคนใกล้ตัวของท่านได้เพราะว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วเปิดแล้วในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่ยี่สิบห้าจะมีดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้จะมีโชคมีลาภเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษอย่างเห็นได้ชัดการเงินการทองอันนี้จะมีเข้ามาหาท่านท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นความสำเร็จถ้าหากว่าท่านเกี่ยวกับค้าขายจะดีจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้กำลังใจและให้การสนับสนุนท่าน ท่านจะขายดิบขายดีจะมีลูกน้องก็ไว้ใจได้ท่านจะทำอะไร เขาก็ให้ความร่วมมือกับตัวเราในเรื่องของคนรัก อีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าเราอยู่กินกันมานานก็จะมีบุตรมีลูกมีหลานในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านดีแล้วเมื่อสมัยก่อนท่านเคยอยากได้บุตรได้ธิดาแต่ก็ไม่มีไปขอจุดธูปขอจุดเทียนบอกเล่าขอให้ได้ลูกสาวลูกชายในช่วงก่อนนั้นก็ไม่มีผลสำเร็จเกิดขึ้นแต่มาในช่วงนี้ฟ้าดินท่านเปิดท่านอำนวยอวยชัยให้พรให้ท่านมีโชคมีลาภท่านจะมีบุตรเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าความรักของชาวราศีเมษนั้นมีจุดดีมีจุดยืนที่โดดเด่น ถ้าหากว่าท่านใดที่ยังเป็นโสดอยู่ในช่วงนี้ถือว่าบางครั้งท่านอาจจะต้องสละโสดเพราะว่าท่านจะต้องเจอเนื้อคู่ที่ใช่และก็เป็นคนที่ดีถ้าหากว่าเขาเป็นผู้ชายก็จะมีบุคลิกที่ดีเป็นคนที่เรียกว่าเรียบร้อย จิตใจก็เบิกบานชอบทำ ทำบุญสุนทานอยู่ตลอดในช่วงนี้ชาวราศี เมษนั้นถ้าหากว่าท่านเป็นผู้หญิงก็ได้ผู้ชายที่ดีถ้าหากว่าเป็นผู้ชายท่านจะได้ผู้หญิงที่เรียกว่ามีกุลสตรีที่ดีเป็นคนขยันหมั่นเพียรทำไร่ทำนาหรือทำงานในสวนครัวก็ดีเขาจะเป็นคนขยันเขาเป็นคนที่เรียกว่าไม่ ไม่นิ่งดูดายปั้นหัวฟันไฟเขาก็ทำได้ทั้งนั้นไม่ว่าใครจะทำอะไรในช่วงนี้เขาก็จะมีความสำเร็จช่วยเหลือเราได้เพราะฉะนั้นในเรื่องของคู่ครองก็บอกได้เลยว่าชาวราศีเมษนั้นจะประสบกับแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยในช่วงนี้ชาวราศีเมษก็ต้องระวังกันก่อนในเรื่องของติดไข้หวัดหรือว่าติดเชื้อมาจากผู้อื่นอันนี้ให้ท่านระวังไว้เป็นการดีเพราะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้เนื้อรู้ตัวต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ ยี่สิบแปด จะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีมีนอันนี้ดวงชะตาของชาวราศีเมษนั้นก็จะมีความเรียกว่าลุ่มลุ่นดอนดอนมีดีบ้างไม่ดีบ้างบางครั้งออกไปรับจ้างท่านอาจจะไม่ได้สตุ้งสตางหรือว่าอาจจะได้เงินผ่อนมาในช่วงนี้ก็ถือท่านระวังไว้ในเรื่องของการเงินการทองถือว่าชาวราศีเมษในช่วงของปลายเดือนธันวานี้ท่านจะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ไม่ว่าจะจ่ายโน่นจ่ายนี่จ่ายซื้อของซื้อ สิ่งของต่างๆในช่วงของปีเก่าต้อนรับปีใหม่อันนี้ท่านก็จะมีการซื้อของฝงของฝันเอาไปแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันหรือว่าไปแลกเปลี่ยนกับคนที่ท่านรักและเคารพนับหน้าถือตาในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนั้นจะต้องมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้าง ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่สามสิบเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นั้น จะมีดาวพระเกตเข้าสู่ในราศีกันอันนี้อีกเช่นเดียวกัน จะทำให้ชาวราศีเมษนั้นมีความสดใสมีความสว่างไสวทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะหยิบจับอะไร ในช่วงนี้ก็จะเป็นเงินเป็นทองอีกเช่นเดียวกันถือว่าดวงชะตาของชาวราศีเมษในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคมนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดเดือนที่ดีต่อไปจนกระทั่งตั้งแต่วันที่สองมกราไปจนถึงวันที่สามสิบมกราคมอันนี้ก็ถือว่าโดยภาพส่วนรวมแล้วในเรื่องของดวงชะตาของท่านนั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับทำอะไรก็มีคนให้กำลังใจและให้เกียรติท่านอยู่เสมอ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีในช่วงนี้เขาให้กำลังใจเราเราทำอะไรเขาก็ไม่เคยขัดไม่เคยฝางในเรื่องของสุขภาพก็ให้ท่านระวังเล็กๆน้อยๆเรื่องการติดเชื้อหรือว่าไปรับเชื้อมาจากผู้อื่นอันนี้ท่านระวังในช่วงนี้จะมีเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านใช้รถใช้ถนนอีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ท่านดูให้ดีว่าท่านจะไปเหนือไปใต้ตรวจสภาพรถตรวจสภาพร่างกายของเราให้พร้อมเสียก่อนถ้าหากว่าพร้อมแล้วเราจะไปไหนก็จะมีความสะดวกสบายท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ให้ท่านใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้วเมื่อเห็นดีเห็นงามท่านที่เข้ามาใหม่ๆก็ขอแรงใจช่วยกดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้กับให้กับทีมงานของเราเราจะได้มาพบกันอีกถ้าหากว่าเราลงคลิปใหม่เราก็จะได้มาพบกันอีกเช่นเคยขอให้ท่านอายุมั่นฝันยืนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับ